สวัสดีครับ วันนี้ลูกค้าถอดมาให้ครับ แก้งานเรือนไมล์โตโยต้าวีโก้ครับ อันนี้มาจากบางกะปิครับ ลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ ไม่ขึ้นอะไรเลยครับ T-belt กระพริบแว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 บเข็มสังเกตใส่มาไม่ตรงเลยนะครับ นี่ใส่มาไม่ตรงครับ ลูกค้าแจ้งว่าเคยทำมาแล้วครับ แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ โอเคนะครับ มาต่อกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองซูมให้ดูเนาะ ลูกค้าทำมาเองแล้ว นี่ นี่นะครับ กระดกกระดกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ทำมาเองนะครับ แต่ไม่รู้ทรงไหนนะครับ นี่ ตรงนี้อีก ตรงนี้อีกนะครับ อีกจุดหนึ่งนี่ครับ นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ เขี่ยมาเละเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองแก้ให้ดูครับว่ามีจุดไหนเสียบ้าง รอรับชมกันต่อครับ โอเคครับ อันนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองเปิด test ดูนะครับ โอเคครับ เรียบร้อย สนใจซ่อมเรือนไมล์ติดต่อได้เลยครับ 088-222-3013 ครับ ช่างอ๋องนวมินทร์ครับ งานแก้ก็ส่งมาได้ครับ inbox หาที่อยู่กันครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ